ไปซื้อข้าวปุ้นมาแต่หน้าบิ๊กซีสกลจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อข้าวปุ้นเรณูนี่ มันจะเส้นน้อยๆเด้อพี่น้องเส้นบ่ใหญ่เส้นบ่ใหญ่มันจะเป็นเส้นเล็กๆเด้อพี่น้องนี่ข้าวปุ้นเขา มันจะเป็นเอกลักษณ์ของข้าวปุ้นเรณูใช่นี่คือข้าวปุ้นเรณูนะจ๊ะอืมทีนี้น้ำมันจะมีสองแบบก็คือนี้น้ำปลาร้าอันนี้น้ำกะปิจ้าพี่น้องสาวแดงเดี๋ยวสิกินแบบน้ำปลาร้าด้วยจ้าจะกินแบบน้ำปลาร้าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ผักนี่จะเป็นผักต้ม ผักลวก ผักต้มผักลวก อืมมึงเนี่ยหลายพี่น้อง สุดละห้าสิบบาท สุดละห้าสิบบาท หลายคักจ้ะหลายคักมึงดูนี่อืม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 อันนี้น้ำน้ำปลาร้าเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเทลงไปเลย อืมหอมค่ะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็มันจะมีปรุงด้วยพริกค่ะ อันนี้เป็นพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อพริกป่นค่ะพริกป่นพริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อน้ำตาลน้ำตาลทรายใส่เล็กน้อย ใส่จักน้อยค่ะ ใส่จักน้อยเพราะว่าเพิ่นปรุงน้ำเอ่อมาแล้วปรุงน้ำมาแล้วจ้าพี่น้องสิได้มาซิมเบิ่งดูบาดนี่สิแซ่บสินัวบ่จริงใส่มือได้จ้าพี่น้องค่ะแต่ว่าอืมข้าวปุ้นเรณูนคร ตอนสมัยสาวแดงเป็นผู้สาว เรียนอยู่สกลได้หมู่ทางเรณูหลายจ้าพี่น้อง ก็เลยได้กินข้าวปุ้นเรณูนี่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าก็ยังคืนฮอดคือเก่า อืมอืมนัวคือเก่าจ้าพี่น้องนัวคือเก่า กินกับอัน ผักต้ม มีผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำปีพี่น้องเอ้ยอืมบ่ผิดหวังทีนี้ลองเอาน้ำกะปิผสมดูสิบางคนอาจจะมักน้ำกะปิเด้อพี่น้องเด้ออืมใส่ลงมือจังหน่อยไหนดูสิอันนี้แบบผสมอันนี้ บางคนมักเผ็ดก็ใส่พริกป่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออือหือ สำหรับผู้บ่กินปลาแดก กินน้ำกะปิก็แซ่บนัว อืม แซ่บพี่น้องเอ๋ย อือหือ มามากินน้ำสาแดงเด้อ ข้าวปุ้นเรณูนคร